ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาท เคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปดูดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ของชาวราศีมีน หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนนะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในภาพรวมค่ะ ตลอดระยะเวลาทั้ง สามสิบเอ็ด วันในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ การโคจรย้ายของดาวแต่ละดวงค่ะ จะส่งผลกับเรือนชะตาของตัวท่านในด้านไหน ก็สามารถที่จะฟังคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งเราใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาเป็นคำพยากรณ์นะคะ ชาวราศีมีนหรือลัคนาราศีมีน ท่านอยู่ภายใต้อิทธิพลของตัวดาวพฤหัสค่ะ ซึ่งเป็นดาวประจำราศี ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้ดาวพฤหัสก็ยังโคจรสถิตอยู่ในราศีเมษค่ะ เป็นภพการเงินกับเจ้าชะตา แล้วก็โคจรร่วมกับตัวพระราหู ส่งผลดีค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาก็จะมีเขาเรียกว่าไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะเสาะแสวงหาช่องทางในเรื่องราวของตัวการเงิน อาจจะมีเกณฑ์ของการลงทุน แต่อิทธิพลของตัวพระราหูที่อยู่ในตำแหน่งของราหูคนทรัพย์ การใช้จ่ายเงินในช่วงระยะเวลานี้ก็เรียกว่าหาเงินได้เก่งค่ะ แต่ภาระหนี้สินหรือภาระค่าใช้จ่ายก็ยังส่งผลถึงทิศทางกระแสการเงิน อาจจะมีเกณฑ์ของการผันผวน แต่บางท่านก็อาจจะมีโชคใหญ่ที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะมีการโคจรย้ายของตัวดวงดาว เริ่มต้นกันในวันที่ สี่ กรกฎาคม ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พระเกตุจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์ นี่ก็คือการโคจรย้ายของตัวดวงดาวในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันในวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม กรกฎาคมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคลาภของเจ้าชะตาก็มีความโดดเด่น โดยเฉพาะในช่วงของวันที่หนึ่ง กรกฎาคม เจ้าชะตามักจะมีโชคลาภจากการเดินทางไกล หรือบางท่านก็อาจจะมีโชคลาภจากความสูญเสียหรือความเสียหาย บางท่านอาจจะมีโชคลาภจากคนตายค่ะ ใครอยากจะลองเสี่ยงโชคในช่วงของวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนี้ แนะนำว่าให้ซื้อตัวเลขนะคะ ตามอายุของคนตาย หรืออายุของญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างแดนค่ะ มักจะมีโชคลาภ ในวันที่ สี่ วันที่ ห้า กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีโชคค่ะ ที่จะได้จากการติดต่อการสื่อสารการเจรจา โชคลาภจากบุตรบริวาร ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตามักจะมีนะผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน ตลอดจนบริวารลูกน้อง มักจะนำพาโชคโอกาสดีๆมาให้กับเจ้าชะตา ในวันที่ สี่ กรกฎาคม ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ เป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา ดาวพุธนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นพันธุ และเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปัตตนิค่ะ เมื่อโคจรเข้ามาก็จะให้ผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่าน ในช่วงระยะเวลานี้ในมุมของความรักค่ะ ก็จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง เจ้าชะตาท่านใดที่ยังโสดอยู่ มีโอกาสพบรักครั้งใหม่ อาจจะไปเจอคนที่อ่อนวัยกว่า หรือคนที่มีบุคลิกอุปนิสัยที่เป็นเด็กค่ะ ความรักเรียกว่าก็มีเกณฑ์ที่จะสดชื่นสมหวังนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของตัวธุรกิจการงาน ดาวพุธก็ยังเป็นดาวแห่งความเป็นหุ้นส่วนด้วย เมื่อโคจรเข้าสู่ในเรือนของความเป็นภพปุตตะ เจ้าชะตาก็มักที่จะมีนะคะ โชคนะคะ จากการทำงาน โดยเฉพาะในมุมของตัวหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา อาจจะมีนะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมีการงานใหม่ๆ ใครกำลังมองหาหุ้นส่วน อยากจะมีเพื่อนร่วมธุรกิจ เจ้าชะตาก็อาจจะเจอนะคะ มิตรสหายนะคะ หรือคนที่อ่อนวัยนะ เข้ามาเป็นเพื่อนร่วมงาน มักจะเกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวท่านค่ะ ดาวพุธจะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม ตามลักษณะของดาวเสริฐ ซึ่งจะโคจรเร็วกว่าปกติค่ะ ในวันที่ หก วันที่ เจ็ด กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวัง อุปสรรคปัญหาเรื่องราวของตัวปากเสียง หรือเหตุทะเลาะวิวาทที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่ามิตรสหายหรือบางท่านก็อาจจะมีศัตรูลับๆค่ะ โดยเฉพาะคนผิวดำแดง ในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเข้ามาสร้างความเดือดร้อนความเสียหายให้กับเจ้าชะตา ธุรกิจการงานในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีศัตรูคู่แข่งขันที่จะเข้ามาบั่นทอนกำลังใจหรือสร้างความเดือดร้อนเสียหายให้กับเจ้าชะตา ในวันที่ แปด วันที่ เก้า กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีโชคจากการเดินทาง โชคจากการเข้าสังคม ตลอดจนโชคลาภจากมิตรสหาย โดยเฉพาะคนต่างเพศ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ของขวัญของกำนัลหรือของที่ถูกใจ หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้ลาภปากจากเพศตรงข้ามค่ะ ในวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีโชคในมุมของตัวการเงินค่ะ สำหรับท่านใดที่มีเกณฑ์เข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือ หรือเจรจาในมุมของตัวการเงิน เจ้าชะตามักจะมีโชคค่ะ มีบริวารลูกน้อง ตลอดจนวงสังคม จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในมุมการเงินกับเจ้าชะตา เจ้าชะตาท่านใดที่ประกอบธุรกิจในลักษณะของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ก็มีโอกาสจังหวะทิศทางในด้านดี ที่กระแสการเงินของเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีโชคฟลุกๆที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังค่ะ การเข้าไปติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือในมุมของตัวการเงิน อาจจะมีเรื่องราวของความเดือดร้อนหรือความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ คนใกล้ชิดหรือเพื่อนสนิทในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนหรือความหนักใจในเรื่องราวของตัวการเงินให้กับเจ้าชะตาได้ค่ะ ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พระเกตุจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ เป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา พระเกตุจะไปโคจรร่วมกับตัวดาวพุธ ซึ่งดาวคู่นี้เมื่อโคจรเข้ามาร่วมกัน แล้วทำมุมถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่าน ก็จะส่งผลถึงสภาวะอารมณ์จิตใจในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ พระเกตุให้ผลของความไม่แน่นอน ความสอดสายความแกว่ง ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาก็อาจจะมีจิตใจในเรื่องราวของความรวนเล การคิดการตัดสินใจเรื่องราวใหญ่ๆในช่วงระยะเวลานี้ต้องคิดไตร่ตรองให้ดีค่ะ เป็นช่วงที่เจ้าชะตานะคะก็อาจที่จะมีความสนใจหรือเสาะแสวงหาในเรื่องราวเกี่ยวกับเวทมนต์หรือเครื่องรางของขลังที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าคู่นี้เมื่อเขาเจอกันปุ๊บ มันส่งผลในเรื่องราวของการกล้าคิดกล้าตัดสินใจ บางครั้งก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องราวของการตัดสินใจผิดพลาด หรือสภาวะอารมณ์ก็อาจจะทำให้เกิดความสูญเสียหรือความเสียหายในเรื่องราวของตัวการเงินหรือเรื่องราวของการค้าขายการลงทุน โดยเฉพาะในมุมของตัวหุ้นส่วนค่ะ ในวันที่ สิบห้า สิบหก กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ในเรื่องราวของการเดินทาง หรือมีเกณฑ์ของการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะในมุมของตัวธุรกิจการงานในช่วงระยะเวลานี้ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เข้าไปติดต่อในมุมของตัวการงานกับหุ้นส่วน หรือมีโอกาสได้เจอ หรือร่วมงานกับคนที่มีวัยวุฒิมากกว่า อาจจะเป็นการร่วมหุ้นลงทุนก็ได้ หรือการประกอบธุรกิจในช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ได้ ก็เรียกได้ว่าก็ยังให้ผลดีกับในเรือนชะตาของตัวท่าน ในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีโชคค่ะ โดยเฉพาะในมุมของตัวธุรกิจการงาน โดยเฉพาะในลักษณะของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา บริวารลูกน้องจะให้การช่วยเหลือสนับสนุน บางท่านก็อาจจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ หรือได้รับมอบหมายหน้าที่การงานนะ การงานในลักษณะของตัวแทนนายหน้าประชาสัมพันธ์ หรือธุรกิจอิสระ ธุรกิจส่วนตัว จะให้ผลดี มีโชคลาภฟลุกๆที่จะเกิดขึ้นด้วย ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ เป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นอริค่ะ อริหมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรู คู่แข่งขันโรคภัยไข้เจ็บนะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็จะส่งผลกับเรือนชะตาของตัวท่าน เพราะดาวอาทิตย์นะคะ อยู่ในตำแหน่งของการตีโกนถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่านโดยตรงด้วย ดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับตัวดาวจันทร์ ดาวพุธ และตัวพระเกศค่ะ ในช่วงระยะเวลาที่ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังค่ะ ในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงาน หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา การเจรจา วาจาของตัวท่านนะ ที่จะกล่าวหรือ เอ่อ เขาเรียกว่าตำหนิติติง บริวารลูกน้อง ในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องคิดไตร่ตรองให้ดีบางท่านก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนความเสียหายจากบุตรบริวาร หรือผู้ใต้บังคับบัญชาอาจจะสร้างเรื่องราวให้กับเจ้าชะตาได้ อิทธิพลของตัวดาวอาทิตย์เมื่อโคจรอยู่ในราศีกรกฎนี้นะคะ ไปโคจรอยู่ในเรือนของตัวดาวจันทร์ อาทิตย์ก็ไม่ค่อยที่จะมีกำลังสักเท่าไหร่นะคะ บางทีก็อาจจะมีเรื่องราวของความหนักใจหรือเรื่องราวของความไม่สบายใจแต่ก็อย่าเพิ่งไปวิตกกังวลนะคะ เพราะอิทธิพลของดาวดวงอื่นๆ เขาก็ยังโคจรทำมุมถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่าน ก็อาจจะมีดาวอื่นๆเข้ามาช่วยเหลือได้ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านใดที่มีบริวารลูกน้องนะคะ ก็อาจจะต้องใส่ใจหรือต้องใจเย็นๆนะคะ การคิดการตัดสินใจหรือการเจรจานะคะ หรือการสั่งการในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังคำพูดค่ะ ดาวอาทิตย์จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาอาจจะมีโชคฟลุกๆที่เกิดขึ้นค่ะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ของขวัญของกำนัลหรือตัวลาภปาก อาจจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน หรือท่านใดที่มีเกณฑ์เข้าไปติดต่อเจรจาในมุมของตัวการเงินในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ จะให้ผลดี เพราะดาวเขาทำมุมถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่านค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตานะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องราวของการเดินทาง หรือการเข้าไปติดต่อเจรจานะ ในมุมของตัวการงานก็ดี ในมุมของตัวการเงินก็ดีหรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เข้าไปพบปะนะคะ เพื่อนสนิทหรือคนใกล้ชิด ในลักษณะของตัวธุรกิจการงานก็ยังมีผลสัมพันธ์อยู่ ในช่วงของ สาม วันนี้สำหรับท่านใดนะคะ ที่มีเกณฑ์ในเรื่องราวของตัวการงานก็อาจจะมีนะ การเดินทางไกลก็ได้ หรือมีโชคจากแดนไกลก็ได้ หรือคนที่ท่านจะเข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของตัวการงานก็ดีการเงินก็ดีมักจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดนค่ะนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้เขาจะช่วยเหลือเราได้มากกว่า ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์ เป็นภพอริของเจ้าชะตา ดาวพุธจะโคจรร่วมกับตัวดาวอังคารและตัวดาวศุกร์ค่ะ เมื่อดาวพุธโคจรเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์แบบนี้ ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งของดาวหม่นค่ะ นั่นก็คือดาวที่โคจรไม่สม่ำเสมอ ดาวพุธนะให้ผลในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะพันธุด้วย แล้วก็เป็นในมุมของตัวหุ้นส่วนด้วย ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวัง อุปสรรคปัญหา ความขัดแย้ง หรือเรื่องราวของตัวปากเสียงที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างท่านกับผู้ใหญ่คนในครอบครัว ประเด็นข้อพิพาทหรือข้อถกเถียงกันก็มักจะเป็นในเรื่องราวของตัวการเงินค่ะ อาจจะมีประเด็นความขัดแย้ง หรือท่านใดที่มีเกณฑ์ของการร่วมหุ้นลงทุน หรือทำธุรกิจที่ต้องพึ่งพาอาศัยการเงินของผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัว ให้ระมัดระวังคำพูดของตัวท่าน บางท่านนะคะ เราพูดแบบตรงไปตรงมา พูดแบบไม่เกรงใจ หรือเขาเรียกว่าพูดโดยขาดสติ มันก็อาจจะส่งผลเสียนะ เขาเรียกว่าช่วงนี้วาจาของท่านจะเผ็ดร้อน บางทีก็อาจจะไปเสียดสีหรือทิ่มแทงใจ มันส่งผลในเรื่องราวของตัวความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้ดาวพุธเขาอยู่ในตำแหน่งของดาวหม่น มันก็ให้ผลของความไม่แน่นอน ผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาช่วยเหลือหรือสนับสนุนท่านในมุมของตัวการเงิน หรือหุ้นส่วนที่จะเข้ามาร่วมหุ้นลงทุน ก็อาจจะอยู่ในลักษณะของความไม่แน่นอนตามลักษณะของตัวดาวพุธค่ะ ในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตานะก็อาจจะมีโชคค่ะ ในมุมของตัวการเงิน หรือบางท่านที่มีเกณฑ์ของการเข้าไปเจรจาขอความช่วยเหลือ หรือในมุมของตัวหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ก็มีโอกาสนะที่เรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือสนับสนุนเรา อาจจะเป็นคนผิวขาวก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีความเกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้องในมุมของตัวการงาน อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่ หรือเขาเรียกว่าบางท่านอาจจะไปได้ดีนะจากต่างแดนก็ได้ หรือคนที่จะมาอุปถัมภ์เราช่วยเหลือเรา มักจะเป็นคนผิวขาวที่อยู่ต่างแดนค่ะ ต่างแดนก็ไม่ ไม่ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเดินทางไปโลกโซเชียลหรือโลกออนไลน์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือเราได้นะ อาจจะยกหูโทรศัพท์ หรืออาจจะส่งข้อความไปติดต่อขอความช่วยเหลือนะกับกลุ่มคนเหล่านี้ ให้เป็นคนที่อยู่ เรียกว่าต่างแดนหรือต่างถิ่น กลุ่มคนเหล่านี้จะอุปถัมภ์ในดวงชะตาของตัวเราได้มากกว่าค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตานะมีเกณฑ์ในด้านดีที่นะถ้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือมาก่อนหน้านี้ ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ ผู้ใหญ่สนับสนุน ผู้ใหญ่จะพิจารณา โดยเฉพาะในมุมของตัวการเงิน เจ้าชะตามักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์หรือช่วยเหลือนะในมุมของตัวการเงินกับตัวท่าน ในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์ด้านดีของเจ้าชะตาก็จะเป็นในมุมของตัวธุรกิจการงานค่ะ นะใครไปติดต่องานไปของานหรือไปสมัครงานหรือกำลังจะไปเสนอโปรเจกต์กับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงของปลายเดือนแบบนี้ทิศทางในมุมของตัวการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีโชคลาภค่ะ จากการเดินทางหรือการเข้าสังคม โชคลาภเหล่านี้ก็มักที่จะมาจากคู่ครองคนรักแล้วก็เพศตรงข้ามใครอยากจะลองเสี่ยงโชคนะอาจจะให้คนต่างเพศนะคะหรือคนที่อ่อนวัยกว่า หรือหุ้นส่วนของเราแนะนำว่าเป็นคนต่างเพศนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้จะนำพาโชคมาให้กับเจ้าชะตาค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีมีน และลัคนาราศีมีน ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ